อันนี้เหรอ โอเค ไหนดูสิ
エンフーさん。
เอ็กซ์โซเอ็กเพรสฮอร์เอ็กเพรส พี่ฝนอ่ายู่ฝน
秘書さんじゃないか。
นี่คุณเลขาไม่ใช่เหรอ
他の人たちは。
แล้วคนที่อยู่ข้างๆเธอคือ
私は雲騎軍の師匠。
ฉันคือซูชางแห่ง
こっちの頭に角が生えてる方は紹介するまでもないよね。そしてこちらは。
คราวไนท์ส่วนสาว น้อยที่อยู่ ข้าง อะไรข้างอกอยู่ข้าง อะไรเนี่ย ที่มีเขางอก โอเค ผมไม่เห็นสระเอ เขางอกอยู่ข้างหัวคนนี้ ฉันว่าคงไม่ต้องแนะนำตัวแล้วนะ ทุก และคนคนนี้ก็คือ ฉันคือเซโร่ ฉันคือผู้กอบกู้แห่งต่ออูรัม ฉันคือใครมันไม่สำคัญ
みんなよろしくな。
สวัสดีคุณเลขาได้ยินว่า
秘書さん、お前たちは不当でカンパニーのやつと賭けをして
พวกเธอเดิมพันกับองค์กรที่ท่าเรือว่า
金を支払えなかったら目の前で犬の鳴き真似をするって聞いたぞ。
จะจ่ายถ้าจ่ายนี่ไม่ได้ จะต้องเห่าเป็นหมางั้นเหรอ
もうその話が伝わっているんですね。
เรื่องนี้ กระจายไปเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
カンパニーのやつらは若いせいか聞き分けがない。
ชาวต่างแดนจาก องค์กรพวกนั้น
秘書さん、なんでお前まで賭けに加わったんだ。
ยังเด็ก และไม่รู้ความคุณเลขา จะ ไปยุ่งด้วยทำไมกัน คนที่เดิมพันกับองค์กรคือสาวน้อย ผู้กล้าคนนี้ต่างหาก คนที่เห่าเป็นหมาอาจจะไม่ใช่พวกเราก็ได้
その通り。金人港のみんな、
ใช่แล้วทุกคนในตอกอูรัมไม่ต้องกังวลไปหรอก
心配しないで。
ฉัน
賭けをしてるのは私。
เป็นคนเดิมพันเอง
不当の労働者たちから荷を積む効率を上げても無駄だと聞いたので、
<laughs> ไอ้เหี้ยบอยเพื่อนก่อนเลยไอ้เหี้ยละซื่อด้วยไอ้สัตว์
物流側でどうにかならないかと思ったんです。
ไอ้เหี้ยใจกล้าเหมือนกันนะสองตัวเนี้ยแต่อีนี่ดันซื่ออีเหี้ยนี่เหลี่ยม คนงาน ของท่าเรือบอกว่าถ้าเพิ่มประสิทธิภาพการโหลดสินค้าไปก็ไม่ช่วยอะไร งั้นฉันขอถามหน่อยว่าพี่ช่วยทำให้การขนส่งของเรา
不当の労働者たちに聞けば、絶対に彼らの責任じゃないと言うだろ
ถ้าพวกเธอ ฟังคนงานท่าเรือพูดพวกเขาต้อง
う。俺に言わせれば、俺たちにも責任はない。
บอกว่าไม่ใช่ความรับผิดชอบของพวกเขาแน่ๆ และฉันว่านี่ก็ไม่ใช่ความรับผิดชอบของเราด้วยเช่นกัน
それなら誰の責任なの？またカンパニーのせいに。
งั้น เราควรโทษใครดีล่ะโทษองค์กรอีกเหรอ
カンパニーは金人庫を引き継ぎ管理すると声高らかに
องค์กร ประกาศชัดว่าจะจะยึดต่อโอรัม
店舗補助を出すと約束した。俺は
และสัญญาว่าจะมอบเงินอุดหนุนร้านค้าให้
店舗が不当の物流を利用しないように、こっそり奴らが手を回してるんじゃないかと疑ってるんだ。
ฉันสงสัยว่าพวกเขาคง แอบไปดีลไว้เพื่อให้ พวกร้านค้าเลี่ยงการใช้ท่าเรือเพื่อขนส่งสินค้า ออเดอร์ของท่าเรือลดลง จะโทษการขนส่งก็ไม่ได้ องค์กรกำลังเล่นตลกกับสมาคมการค้าชัดๆ อืม คันหัวไม่รู้เป็นอะไร เหมือนสมองกำลัง อ่ะฮะ จะงอกออกมาเลย
全部
今まで彼らの企みに気づかなかった
ทั้งหมดเป็นเพราะฉันไม่เคยเอะใจถึงแผนการของพวกเขามาก่อน
私たちのせいです。賃料を支払えないことは問題ですが、
ถ้าจ่ายค่าเช่าไม่ได้ลำพังแค่เรื่องขาดทุน
それよりも信用を失うことの方が一大事です。
ในเรื่องเล็ก แต่ความน่าเชื่อถือในเรื่องใหญ่
商会が店舗の信用を失ったら
ถ้าร้านค้าไม่เชื่อถือสมาคมการค้าแล้ว
有名無実になってしまいます。
สุดท้ายก็จะหมด
もしそうなれば、カンパニーの金人港での競争相手がいなくなります。
ก็จะหลงเหลือแต่ชื่อ และถ้าไม่มีสมาคมการค้าองค์กรก็จะไม่มีคู่แข่งในเขตการค้าของตอกอูรัมแห่งนี้ด้วย
カンパニーはここに大型の物流中継倉庫を建設しようとしている。そうなれば屋台や店舗は全部ここから出ていく羽目になるだろう。
องค์กร อย่าง
ถ้าถ้าผมถ้าผมนั่งไปนี้มันจะดัง
อะไรเนี่ย องค์กรอยากเนรมิตที่นี่ให้เป็นคลังขนส่งสินค้าขนาดใหญ่
ที่ เรียกว่า
พอถึงตอนนั้นร้านค้าและร้านขายของก็จะต้องย้ายไป
つまり
เอ๊ะหมายความว่า
金人口がなくなるのか？
จะไม่มีต่ออูรัมแล้วเหรอ
そうだ。
ดังมากผมไม่
金人港という
ใช่นะสิ
ดัง
場所は変わらず存在するかもしれないが、
ถึงพื้นที่ทุกตารางนิ้วของต่ออูรัม
みんなの思い出の中にある、
จะยังอยู่แต่กลิ่นอายของมันเหล่านักท่องเที่ยวและความทรงจำของ
そこにあった味、観光客、それから繁栄したここの光景とは変わってしまうだろう。
ภาพความรุ่งโรจน์ ที่ทุกคนมีต่อมัน ก็จะสูญสลายหายไปหมด
まあまあ、目先のことについて話そうよ。
นี่ยังไงผมหยิบให้ผม
จัดการเรื่องตรงหน้ากันก่อนเถอะ
เสียงว่าผม
私たちはどうすればいい？
แล้วเราต้องทำยังไง
เสียง
物流の面から言えば、合理的な物流路線を計画できれば、
กันดี เรื่อง การขนส่งนั่นขอแค่
必要な費用を効率的に
มีการวางแผนเส้นทาง
เราคือทุกอย่าง
下げることができます。
ขนส่งที่สมเหตุสมผล ก็จะลดต้นทุนได้อย่างมี
วาโลคือแบบได้ยิน
エンフーさん、
ประสิทธิภาพ
ได้ยินเสียงครับเสียง
こちらの方に任せてみてはどうでしょう。
พี่หยุน
彼はやり手なので
หยุนเฟิง พี่ซีโร่คนนี้ลองช่วยดูสิ
参考になるかもしれません。
ดังมาก
เขาพอจะมีความสามารถอยู่บ้างบางทีอาจจะเอาไปใช้อ้างอิงได้นะ
ได้ฟังฟัง
ให้ฉันลองดูหน่อยเถอะแต่ฉันไม่กล้ารับประกันหรอกนะ
เสียงมันคือในเกมคือดัง ดังขนาด
ไม่ใช่พอมี
แล้วผม
ความสามารถ
ผมคิดแต่ว่าแล้วคุณทำไปได้ไงวะ
แต่มี ความสามารถมากต่างหาก ทำไมไม่ใช่ อ่าอาบาคัสเจ็ดอาบาคัสมาคำนวณล่ะ
ถ้าหลังเล่นเกมไม่ต้องเล่นเสียงมีไหมได้ยินไหม
ก็เกินไปใช้เจ็ด
そうそう。
ถ้าแถวว่าเรื่อง
彼は私よりうんと賢いんだよ。
ใช่แล้วใช่แล้วเขาหัวไวกว่าฉันซะอีกนะ อยู่แล้วอยู่แล้ว <laughs> มาเริ่มวางแผนกัน
เราเล่นเสียง ผม ยี่ห้อมันผมจำไม่ได้แล้ว
ให้ฉันลองดูแล้วกัน ถ้าไม่ work ก็เปลี่ยนคน
คุณ
นะ
แล้วคามิซุนคือใครนะผมลืมชื่อแล้ว ไม่ใช่คุณนะ
วางแผนเส้นทาง
พ่อคุณไหม
จากร้านค้าไปยังท่าเรือ เพื่อมอบสินค้าและรายการขนส่ง ให้กับท่าเรือ ลากจากร้านค้าหรือปลายสุดของเส้นทาง เพื่อเชื่อมต่อไปถึงท่าเรือ ยิ่งเส้นทางสั้นเท่าไหร่คะแนนก็ยิ่งสูงเท่านั้น โอเค แผนที่มุมมองด้านบนของตอกอุรัม ที่ทาง Herald Express มอบให้ใช้สำหรับ
เชื่อว่าวันนั้นผมเล่นแรงผมเล่นแรงเล่นแรงอะไรเล่นแรงไอรอนไม่ใช่ไอรอนเออแรงไอรอน
แผนการขนส่ง ตรงนี้คือแผนที่ท่าเรือของตอกอุรัม
แล้วสามร้อยผมซื้อมาใหม่ใช่ป่ะแล้วผมเสียตาแรก
เมื่อกี้พวกเราเพิ่งจะโหลดสินค้าที่นี่เสร็จไป
เล่นนะผมเอา
ตรงนี้คือ Herald Express มีสินค้าชุดใหญ่
แล้วผมฆ่าไปสามสิบแปด เออ คือแบบตอนแรกคือผมไม่จะชิมแล้วแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันกลิ่นแปลกๆละ
ที่จำเป็นต้องขนไปยังท่าเรืออยู่
มันกลิ่นแปลกๆละ
วางแผนเส้นทาง จากร้านค้าไปยังท่าเรือ
สุดท้ายแพ้มั้ง
ให้สำเร็จ
เพราะทีมมันก็ไม่ไหว
และทำ อ่าและท่าเรือจะได้รับสินค้าใหม่ๆ
ผมเยอะ
โอเค แต่ละเส้นทางล้วนมีคะแนน
ไม่อาเจเข้าผมอ่ะ
ขนส่งสอดคล้องกันทุกๆหนึ่งช่อง ที่เดินจะลดคะแนนลงหนึ่งคะแนน
สาระจบ
โอเค อ่าคลิกลากและคลิกเส้นทางไปมา เพื่อปรับความยาวของเส้นทางได้อย่างอิสระ โอเค มา ต่อไปก็ขึ้นอยู่กับนายแล้ว พยายามวางแผนเส้นทางให้สั้น ที่สุด และเชื่อมต่อ Herald Express กับพื้นที่
ใครนะ
ท่าเรือเลย โอเค
เข้าใครคนที่ไปเล่นด้วยเหรอ
หลังจากเสร็จสิ้นการวางแผนแล้ว Herald Express จะทำการประเมินคะแนน
นักเรียน มามันก็ดีแหละผมว่าผมว่ามาอย่างมันดีนะไม่คุณผม
ขนส่งที่สอดคล้องกัน สำเร็จ
เราไม่ได้หวังอะไร
เสร็จสิ้นการวางแผน
คือแบบว่าเราไม่ได้หวังว่าเออเราจะเล่นกับเขาเป็นแฟนแบบว่า
วางแผนสำเร็จแล้วคลิก ที่เสร็จสิ้นการวางแผนเพื่อสรุปผล
รู้สึกว่าเราอยู่เขาแล้วเราก็มีความสุขได้ก็โอเคแล้ว
รับรางวัล
ในใจลึกมันก็อยากส่งนะผมเข้าใจคุณ ใช่ไหมล่ะ
โอเค รางวัลคะแนนสดอันนี้คือเหรียญอะไรขอดูหน่อย
อืม ธรรมดาแต่นั้นก็ต้องจีบไม่งั้นโอกาสติดมันสูงนิดนึง
ตาพลัง อะไร ตาพลังต่างๆ
お前の考えに従えば、物流で多くの必要経費を削減できるはずだ。
แนวคิดของนายน่าจะช่วยลดต้นทุนการขนส่ง
私の見る目はやはり正しかったんですね。
ไปได้เยอะเลยล่ะ ฉันมองไม่ผิดจริงๆ พวกนายคือ
皆さんこそが
ผู้กอบกู้ที่ช่วยฟื้นฟูตอกอูรัมได้
金人港復興の。今度こそ金人港で一体何が起きているのかを教えてくれる？
ตอนนี้ พอจะบอกพวกเราได้หรือยังว่าเกิดอะไรขึ้นกับตอกอูรัมกันแน่
もともと金人港は
ตอกอูรัมเดิมทีเป็นตลาดกลางคืนที่พลุกพล่านที่สุดในแดนสนธยา
長楽天で最も賑やかな夜市でした。
ผมผม
เลส
昔この
เยอะสุดที่สี่เจ็ดอ่ะ
ติง
横丁は
ใน
美食と
ผมเยอะสุดที่
อดีต
商業で有名で、
สี่เจ็ดอ่ะ
นี่คือตอกที่โด่งดัง
จริงเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันจะ
主人のために荷物を
ในด้านอาหาร
ผมมี
受け取る
และการค้า
สี่จุดสาม
金人であふれていました。
แล้วผมว่า
ทั้งยังคลา
その
คือ
คร่ำไป
賑やかさは
ผมว่าผมใช้ดีไอผมใช้
ด้วย
今は
โดดมาผมว่า
ออโรเม
過去となっています。
ผมใช้เป็นทางปะแล้วมันช้าแต่ผมมีเยอะมีแต่ผมลงกัน
ตอน ที่มารับสินค้า ให้กับเจ้าของ
ก็เลยผมเล่นสี่ห้า
ความรุ่งเรือง
สี่ห้า แม่งเลย
แบบนี้
แล้วก็เออแต่
ก็
民間
เวลามัน
หาย
用の
พยายาม
ไปนานแล้ว
金人は制限され、
ก็
ออรูเมตันที่ชาวเมืองใช้การถูก
新たな商業中心地も台頭し始めました。
จำกัดไว้ศูนย์กลางการค้าแห่งใหม่ๆ
金人口は
ก็เริ่มผุดขึ้นมาต่ออูรัม
緩やかな下り坂にあります。
ไล่ลงมาเลย
เลยเหมือนกับ
รู้สึกว่าเข้าเมืองก็ศูนย์สี่เจ็ด
ここの状況が日増しに悪くなっていることを
เดินอยู่บน
รู้สึกว่า
ทาง
誰もが知っているのに、
ลงเนินที่ลาด
ไอ้นี่มันเล่นตลอด
これが
ชัน
เส้นนี้ตลอดเส้นเล่น
深刻な問題だとは
ทุกคนต่าง
เรื่อย
思っていません。
มันชินแล้วก็เลย
ก็รู้ว่า
คือตอนนี้ผมเล่นได้สองเซนนะแต่ว่าความหวังที่ได้ศูนย์จุดห้ากับ
มันทรุดโทรมลงเรื่อยๆแต่กลับไม่คิดจะ
สี่เจ็ด
เป็นอ่าไม่คิดว่าเป็นเรื่องร้ายแรง
幕府が停泊して休養するようになってから、
ว่า มันจะแบบว่าใช้
ชาวเซนชูโหลปู
カンパニーとの貿易は
ถ้าเซนศูนย์สี่เจ็ด
どんどん
จอดพัก
คือ
頻繁になりました。
ชั่วคราว
ศูนย์
そして
การ
ศูนย์ห้าหกคือว่า
商会は
ติดต่อ
ว่าฟิก
真の脅威に
ค้าขาย
อะไร
กับองค์กร
直面しました。
คือมีไหมคุณดีแต่ว่า
ยิ่งถี่ขึ้นเรื่อยๆสมาคม
มันแย่ได้
カンパニーは
การค้าจึง
金人工開発に入札をすると
เจอกับภัยคุกคาม
แล้วแต่
宣言したんです。
ของจริง
แต่เป็นแต่ใช้ศูนย์
องค์กร
彼らの約束は
ประกาศเสนอราคาซื้อเพื่อพัฒนาต่ออูรัม
実際に手が届くものですし、戦略性にも富んでいます。
ซึ่งคำสัญญาของพวกเขา ก็มองเห็นได้ อ่าจับต้องได้
ไป
และเต็มไปด้วยความแข็งกร้าว
緩やかな下り坂は突然崩れ、
เข้าแต่ถ้าผม
ทางลงเนินที่
ก็
もう見て見ぬふりができる人はいなくなりました。
ลาดชันจู่ๆก็พังทลายลง ไม่มีใครแสร้งทำเมิน
รูปบท
商会と金人口自体が
เฉยได้อีกต่อไป ทั้งสมาคมการค้าและตอกอูรัม
危険な状態になったんです。
ต่างก็ตกอยู่ในอันตราย อธิบายให้ละเอียดกว่านี้ได้ไหม
金人港商業区の経営契約は
ผมว่าแต่ผมเก่งในอากาศ
間もなく期限が切れます。
สัญญาบริหารกิจการ
เก่งนะ
カンパニーの地域
เขาแม่น
ของเขตการค้าในตอกอูรัมใกล้จะหมดอายุแล้ว
責任者がこれに狙いをつけ、根回しを始めました。
ผู้จัดการเขตขององค์กรจึง
不当の危機もその一部です。
มองมันเป็นเป้าหมาย เลยเริ่มวางแผนขึ้นมา
ใช่มันจะร้อน
วิกฤตหนี้สินของท่าเรือ
ผมส่วนใหญ่ผมเล่นแบบว่าชอบใช้ skill เยอะติด
ก็เป็น แค่ส่วนหนึ่งของแผนการเท่านั้น
同時に、この地区のさまざまな店舗も
แต่ขณะเดียวกัน
身の振り方を決めあぐねています。
ร้านค้าต่างๆในเขต
เก่าเล่น ฉากสวยเออแบบ
ある人はカンパニーが
อ๋อ
นี้ก็
寝床の傍らの
เริ่ม
สองจิตสองใจด้วยบางคนมองว่าองค์กรเป็นสัตว์ร้าย
虎でよからぬ企みを抱いていると考えています。
ได้ได้ได้ประโยชน์
そして
ที่อะไร
มันโดนยัดมาแล้วเราบอก
カンパニーが約束した高額な利益を
ไม่ไหวคือเราถือปืนรอได้แต่เราเ
天気だとみなす
หมอบซุ่ม
ปลี่ยนแผนดีกว่า
人も。
อยู่ข้างเตียง
เราวางไปหลังเขาอะไรเล่นโอเมนอะไรเงี้ย
แล้วก็มีบางคนที่มองว่า
เราวางไปหลังเขาเราก็ยิงเงี้ย
ผลกำไรสูงชะลูดที่องค์กร
คือถ้าหากว่าถ้าหากว่า
สัญญาไว้นั้นคือโอกาส
不安はますます募っています。
ดี
พลิกโฉม
โอกาสให้เราแบบนิดนึง
今では誰もが
ความไม่สบายใจ
ถ้าทำมันดีๆนะ
金人口が
ที่เริ่มทวีความรุนแรงขึ้น
ว่า ถ้ารอดก็คือแบบว่าได้เยอะ
なくなるのではないかと心配しています。
ตอนนี้ทุกคนต่าง
แต่ถ้าไม่รอดก็คือเสียเลย
ก็กังวลว่าต่ออูรัมกำลังจะหายไป
商会は絶対に何かをしなければなりません。
และสมาคมการค้าต้องทำอะไรสักอย่าง
少なくとも地元の店舗のために
อย่างน้อยก็ต้องแยก
少しでも利益を得る必要があります。
แย่งชิงผลประโยชน์มาเป็น
จังหวะดีทำมิ่งดีก็คือ รอดตัวไปเลย
มาให้เจ้าของร้านในพื้นที่บ้าง
ได้ได้ได้ประโยชน์
なので
ฉันพอจะเข้าใจแล้วล่ะ
私は商会を代表して
ฉันก็เลยเป็นตัวแทนสมาคมการค้า
正式に皆さんに商業顧問として
มาส่งคำเชิญ
金人口を救う計画に加わっていただけないかと思っています。
ให้เป็นทางการให้นาย
จังหวะ
และหวังว่านายจะเข้าร่วมแผนการ
ไม่ไม่เท่ารอดหรอก
กอบกู้ต่ออูรัมในฐานะที่ปรึกษาทางธุรกิจด้วย ให้ฉันจัดการก็แล้วกัน ฉันช่วยได้แน่ ขอถามหน่อยสิที่ปรึกษาทางธุรกิจมีเงินเดือนดีไหม ขอโทษนะ แต่ฉันไม่ทำธุรกิจที่ขาดทุนหรอกก็เกินไป
本当にありがとうございます。まずは
เยี่ยมมากจริงๆเอางี้แล้วกันลองปรึกษาเพื่อนๆ
ご友人と相談してみるのはいかがでしょう。
ที่อยู่ข้างนายก่อนดีกว่า ไอ้เตี้ยไปนะ กูเรียกอย่างนี้เลย
ตอนแรกผมคิดว่าสกายคือตัวที่เล่นยากที่สุดเลยตอนแรก
มาไอ้ไปลู่
わしはただ
ผมก็เลยยาก
ไอ้ตัวดี
金人公にうまいものを
สวัสดีว่า
ไม่ออกสักทีนะเราออกมาจากการ์ด
食べに来ただけじゃったのに、
แล้วผมคิดว่ายากสุดเรื่องโลเรื่องบิน
こんなたくさんのことに巻き込まれるとは思わんかった。
ฉันแค่จะมาหาของอร่อยๆในต่อกูรัมเฉยๆไม่คิดเลยว่าจะเจอกับเรื่องมากมายขนาดนี้
じゃが、主が手を貸すのなら
แต่ว่าถ้านาย
金人公は消えずに済むかもしれん。
ยอมยื่นมือเข้าไปช่วยแล้วก็ต่อกูรัม
แต่ผมไม่ได้ไม่บิน
อาจจะไม่หายไปก็ได้
รู้สึกว่าอูเมนอูเมนได้ยากสุดเรา
พอคิดคิด
ไม่รู้
อ่าพอคิดดูดีๆแล้ว
มันแบบว่าสาวติดคือเช้าที่
ฉันไม่เห็นเธอจะทำอะไรเลย
มันเล่นยาก
เธอก็แค่ห่วงว่าจะไม่มีร้านอาหารแล้วต้องหาก ให้ฉันจัดการเองแล้วกัน
แล้วผมเล่นบ่อยแบบว่า
そんなことはない。
คือคือจังหวะแล้วก็เรียน
อะไรกัน
わしは主を説得
แบบว่า
ฉันแนะนำ
しようとしておる。
นายให้พวก
これは
ไม่ยาก
เขา
金人公
ว่าจับ
ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ฉันทำเพื่อต่อกูรัม
に対する貢献だと言えるじゃろう。
ไม่เคยจับเลย
แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เคยแตะ
นี่มาถ่ายรูปถ่ายรูปหน้าน้องไว้ก่อน
บินผมบินผมแบบไม่นานไม่นาน
ว่า มา มา อีนี่บันทึกไว้ให้ แต่แม่ไปลูกไม่ออกสักทีว่าลูก กูจะจับมึงถอนเกล็ดแล้วนะถ้ามึงไม่ออกมาซะดีๆอ่ะ
私はもちろんあんたが手助けすることを望んでるよ。
มาสู้ชาง ฉันต้องหวังอยู่แล้วว่านายจะมาช่วยถ้าฉันไม่ช่วยเธอก็ต้องขอโทษสินะ ถ้าฉันไม่ช่วยล่ะ
謝罪しても問題ないけど、
ขอโทษนะเรื่อง
私は本気で金人公の人たちの手助けをし、私の故郷である泉州妖精はカンパニーと密接なつながりがあるんだ。
เล็ก แต่ฉันอยากช่วยต่อโอรัมจริงๆนี่นา อาเซียนชูโหยจริงบ้านเกิดของฉัน
最初、カンパニーは貿易に投資してるだけだったけど、
ติดต่อใกล้ชิดกับองค์กรมากกว่าที่นี่ซะอีก
時間が経つにつれて事情が変わっていったの。
ว่ากันว่าเริ่มแรกองค์กรแค่ มาร่วมลงทุนเท่านั้นแต่พอเวลาผ่านไปอะไรๆก็เปลี่ยนแปลง
次第に妖精の若者たちは
เยา
カンパニーの娯楽部門が作った
เยาวชนรุ่นหลังของโหยวจิง
原義やおもちゃを好み始めた。
เริ่มชอบ
体にぴったり合う
บัว
ห้วงมายาและความบันเทิง
おしゃれなカンパニーの服を着て、
ที่ผลิตโดยแผนกบันเทิงขององค์กร
もはや泉州人なのかカンパニーの社員なのかも
พวกเขาสวมเสื้อผ้าขององค์กร
見分けがつかなくなっていったの。
ที่ตัดเย็บให้เข้ารูป และมีดีไซน์ทันสมัย จนแทบแยกไม่ออกแล้วว่า พวกเขาเป็นชาวเซนชูหรือเป็นพนักงานขององค์กรกันแน่
それに結構な数の人が
แถมยังมีหลายคน
成人式を終えたら
ที่หลังจาก
カンパニーの世界に行ってお金を稼ぐことを渇望してる。
ผ่านพิธีบรรลุนิติภาวะแล้ว ก็อยากจะไปหารายได้ในโลกขององค์กรด้วย
道店の中の建物も全部変わってしまった。
สิ่งปลูกสร้างในแดนสนธยา
私が小さい頃に見た
ก็เปลี่ยนไปจนจำไม่ได้
綺麗な飛燕はどんどん少なくなっていったし、
ชายคาสวยๆที่ฉันเคยเห็นตอนยังเด็กก็ค่อยๆลดน้อยลง
釉薬瓦と即上レンガも消えていった。表面が滑らかな記念碑みたいなカンパニーの建物が
อ่ากระเบื้อง เคลือบและ
เออ
立ち並ぶようになったの。
อิฐ
อะไรเนี่ย
จาก ดิน เอาละปูน อุดม ก็หายไปเหมือนกัน จากนั้นอาคารขนาดใหญ่ ที่มีพื้นผิวเรียบ
ทำ
และดูเหมือนกับอนุสาวรีย์ขององค์กร
สองเปอร์เซ็นต์
ก็เริ่ม
ごひゃくさい
นะ
ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด
くらい生きてる妖精の人、
ชาวโหย่วจริงทุกคน
例えば私のお母さんは、
ที่มีอายุเกินห้าร้อยปีอย่างแม่ของฉันบอกว่า
ここは変わったって言ってる。
โหย่วจริงเปลี่ยนไปแล้วแต่พวกเขา
でも、その変化が
ก็บอกไม่ถูกว่าการเปลี่ยน
美しい未来へと向かうものなのか、
แปลงทั้งหมดนี้จะนำไปสู่อนาคตที่สดใส
それとも短命詞に左右されるだけの下り坂に向かっているのか、
หรือ ถลายลง
母さんたちにも判断できなくて、
ไปเป็น ดินถล่มที่ถูกเผ่าพันธุ์อายุไข
ただただ不安を募らせて。
สั้นครอบงำ พวกเขาคือ พวกเขาแค่ วิตกกันนะ
名機がカンパニーのやつと
โอเค
ใจร้ายนะ
対峙してるのを見たとき、
พอเห็น
私も同じような不安を感じたの。
ปิงซีเผชิญหน้ากับคนจากองค์กรคนนั้น
ไม่ทำไมผมรู้สึกได้แต่ผมที่หนึ่งผมได้ไว้
相手の数倍は生きているのに、
ฉันก็รู้สึกไม่สบายใจเหมือนกันเห็นเห็นกันอยู่ว่า
彼らを目の前にすると
นี่ผมก็จะรับเลยดิ
呆然としてしまって、
เราใช้ชีวิต
どうすればいいのかわからなくなる。
มานาน
ที่โหลไง
กว่าอีกฝ่ายตั้งหลายเท่าแต่ดันงุนงงทำอะไรไม่ถูกตอนที่เผชิญหน้ากับพวกเขา
เจอจริงผม
もし相手が武芸が達者な悪人なら、
ซะงั้น ถ้าศัตรูเป็นวายร้ายที่มีฝีมือการต่อสู้เก่งกาจ
逆に身を挺して戦える。でも、金人工のことは
ฉันก็คงลุกขึ้น
武術じゃ解決できないから、
อ่า
私の力の使いどころもない。
ไปปล่อยกระบวนท่าใส่แต่การ ใช้แค่กำลัง และกำปั้นไม่มีทางแก้ไขปัญหา ของตอกอุรัมที่ฉัน มีอ่า ที่ตอกอุรัมได้ฉันมีพลัง แต่ไม่มีที่ให้ใช้โอเค
私は金人工商会を助けてあげたい。
ฉันอยากช่วยสมาคมการค้าแห่งตอกอุรัม
彼らが金人工を守るのを手伝いたいの。
และอยากช่วย พวกเขา
お願い。
ปกป้องตอกอุรัมด้วย ได้โปรดเถิดฉันขอร้องนายล่ะโอเคโอเค คุยกับคุณเลขากัน
どうでしょうか。金人工の商業顧問を引き受けてくださいますか？
เป็นยังไง นายพอจะมาเป็นที่ปรึกษาธุรกิจให้ตอบอุรัมได้ไหมได้เลย เฮ้ยกูไม่ได้
主、
นายลองคิดให้ดีๆอีกครั้ง
もう一度考え直せ。
หน่อยนะ เธอนี่จริงๆเลยเชียวก็ได้ตกลงตามนั้น
อ๋อ
本当に安心しました。
เฮ้ย
เยี่ย
ありがとうございます。
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เมื่อกี้แม่งไอ้เหี้ยลั่นไอ้เหี้ยมือลั่นไอ้เหี้ยผมหลายรอบแล้วนะตั้งแต่ตอบคำถามคาฟก้าแล้ว
เฮ้ยมีก็มีได้ ไม่ได้ทำเหรอ
実はこの件はまだ会長に報告していないんです。
ฉันยังไม่ได้บอกเรื่องนี้ให้กับ
今から会長に会いに行くというのはどうでしょう。
ประธานสมาคมรู้เลยเอางี้ตอนนี้เราไปหาประธานสมาคมกันดีกว่า โอเค สร้างความร่วมมือกับร้านค้าสำเร็จมาได้รับ รายการขนส่งใหม่สองรายการ